พระคาถาปล่อยสัตว์ ทุกครั้งที่เราปล่อยสัตว์เพื่อสะเดาะเคราะห์ทุกชนิด ให้เสกด้วยพระคาถาปล่อยสัตว์นี้ จะทำให้หมดทุกข์ หมดเคราะห์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คัจเฉวะ โคตวัง ตะระมานะรูโป มะตัง อมิตา ปุนะ อัคคะเหสุง ทุกโขหิ ลุทโธหิ ปุมา สมาคะโม อัสสะ สะนัง โภชะปุตตานัง คัจฉะ